สวัสดีค่ะมาเด้ออาหารเที่ยงค่ะวันนี้มีฮอทดอกไก่สองชิ้นใหญ่ๆค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาแซลมอนนะคะป่นปลาแซลมอนค่ะใส่กะปิค่ะนี่ค่ะ แล้วก็มีผักนะคะ นี่ ที่นี่เขาเรียกผัก คะน้าเขียวนะคะเขาไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรแล้วก็มีแตงค่ะ ตัวนี้จะทำราดหน้าก็ได้ผัด ไฟแดงก็อร่อยนะคะ ผักใบเขียววันนี้ค่ะ คะน้าเขียวค่ะที่นี่เขาเรียกว่าผักใบเขียวเฉยๆนะคะไม่มีชื่อเราก็มีพริกป่นเนาะแล้วเราก็ใส่พริก สดลงไปแล้วแต่เราโรยพริกป่นอีกนิดนึงนะคะนี่ มามามาเด้อนี่วันนี้อากาศดีค่ะแต่ก็ไม่ร้อนมาก ก็เป็นอาหารเที่ยงของเราค่ะวันนี้อาหารเที่ยงสาย วันนี้อาหารเที่ยงเรากินสายค่ะทำเพิ่งเสร็จนะคะก็ออกไปเอา ของมาเนาะ โอ้ย ที่นั่งก็ดีๆไม่นั่งเนาะ นี่นะคะมาเด้อนี่ ก็เป็นอาหารง่ายๆของเราอีกวันหนึ่งนะคะคือ ป่นปลาลักค่ะนี่ค่ะป่นปลาลักนะคะง่ายๆค่ะแล้วก็มีฮอทดอกทอดเนาะ แล้วก็จะมี ผักใบเขียวตัวนี้นะคะ ภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะที่นี่เขาเขียนแต่ผักใบเขียว มาเด้อค่ะ ก็โรยผักชีไปหน่อยเนาะแล้วก็ใส่กะปิค่ะ ใส่กะปิเนาะ ปลาร้าเรา ไม่มีปลาร้าค่ะ เรา แพ้ปลาร้า ปลาร้าที่ต้มเสร็จ ที่เป็นขวดเรากินไม่ได้แพ้ ผื่นเต็มตัวก็เลยไม่กินปลาร้า มาเด้อเนี่ย ป่นปลาลัก ก็ไปข้างนอกมาเนาะ ผักใบเขียวตัวนี้มีวิตามินสูงมาก ช่วยซับ ที่อะไรเวลาเรากินเข้าไปใยใยของเขาจะช่วยซับมันช่วยซับ ได้ดีค่ะ ถ้าเราไปลวกก็จะเสีย โปรตีนไปหน่อยนะ ถ้ากินสดก็ดี ผักอันนี้อร่อยมาก ราคาพอสู้ไหวไม่แพงมาก เนี่ย อาหารง่ายๆของเราค่ะ ตอนนี้เราจะเบรกเนื้อไก่นิดนึงเพราะเราปวดหัวเข่าเนาะ แต่หมอที่นี่เขาไม่ได้ห้ามอะไรทั้งนั้น หมอที่นี่ไม่ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรเป็นมะรงมะเร็งอะไรก็แล้วแต่คุณกินอะไรได้หมดเขาไม่มีการห้าม คุณกินไปเถอะ เดี๋ยวตายแล้วคุณก็จะไม่ได้กิน <coughs> อร่อยมากผักตัวนี้กรอบ ถ้าเราผัดนะ อย่าเอานาน อย่าผัดนานจะเหนียว เตรียมเครื่องให้พร้อมแล้วก็ผัดลงเหมือนผักบุ้ง ผักตัวนี้ถ้าผัด ถ้าลวกสดก็ ถ้าลวกก็ สู้เรากินอย่างนี้ไม่ได้วิตามินดีกว่า ฮอทดอกไก่ กำลังดีไม่เค็มมาก ความเผ็ดอยู่ที่พอดี ที่ไปดูแล้วมีพวกหมูพวกไก่มันเดิมเราก็เบื่อเนาะ ก็เลยอยากกินแบบนี้ ก็เอาผักตัวนี้